เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่เป็นเสียงเสียดสีกันล้อล้อหน้ารถของผมอะครับ หลังจากที่ผมไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อยู่ที่ศูนย์ ISUZU เฮียบหวนอุดรธานี เป็นศูนย์ ISUZU ที่ใหญ่ที่สุด ในเขตเนี่ยครับ เป็นศูนย์ ISUZU อยู่ที่อุดรธานี ผมไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ของเหลว เนื่องจากว่ารถผมเนี่ยวิ่งได้ครบ สองแสน กิโลแล้ว ทางพนักงาน ISUZU อุดรธานีแจ้งว่า รถผมเนี่ยจะต้องไป เปลี่ยนของเหลวทั้งหมดที่อยู่ภายในรถออกกะตกลงครับ กะเปลี่ยนเป็นเงินทั้งหมดรวมอุปกรณ์เอียงต่างๆแล้วประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ประมาณ เก้าพัน เศษๆนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้ว ถ่ายของเหลวออกทุกอย่างแล้ว ผมก็เดินทางกลับบ้านแล้วก็ไม่ได้ไปไส เมื่อนี้ มีภารกิจสิไปประชุมอยู่อยู่หนองบัวลำพูแต่ว่าก็ก็เลยไม่ได้ไปออกรถวิ่งได้รถวิ่งรถออกมาได้ประมาณสามกิโลก็มีภารกิจต้องกลับไป อ่ารอรับ ต้อนรับคณะของธกสหนองบัวลำพูสิมาเยี่ยม ก็ไม่ได้ไปไสอีก ก็มื้อนี้ตอนเย็นที่นี่มา งานฌาปนกิจศพ ของคุณพี่วิชวนค้อนดี สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูน้ำกันนี่แหละ ก็เลยตอนแรกที่ขับรถออกจากสวนน่ะมันดังเสียงดังเสียดสีเนี่ยมันดัง มันดังเบาๆ ก็คิดว่าเอ๊ะมันเอียง ติดรถหรือเอียงมันมันเป็นงาไหมเป็นกิ่งไหมไป ติดรถบ่รถคือเสียงดัง ก็ก็บ่ได้คิดเอียงหลายครับ ที่นี่ก็ขับมาขับมาเสียงดังนี่ดังขึ้นตลอดเลย ผมอยากรู้ว่าเสียงที่ดังนี่ คือ เกิดเพราะเอียงอะครับ แล้วก็รถผมบ่เคยดังมาก่อน แล้วก็บ่เคยขี่รถไปตกหลุมหรือไปอีหยังหลังจากที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา เปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยนน้ำมันคลัตช์เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนน้ำมันพวงมาลัย power เปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นของเหลวออก รถก็มีเสียงดังแบบนี้แหละ ดังแบบเสียดหัวใจเลยนะดังเป็นตะพังอ่ะ เลยอยากรู้ว่าไอ้เสียงที่ดังนี่มันคือเสียงอีหยัง แล้วถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมา ต้องถามกลับไปว่าศูนย์ ISUZU อุดรธานีสิรับผิดชอบ ให้รถผมจังไหนเพราะว่าผมผมไม่ได้เอารถไปเฮ็ดหม่องอื่นผมเอารถไปเฮ็ดอยู่นี่เสียงดังนี่น่าสิเกิดจากกรณีที่น่าสิเป็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเบรกอะ ความเร็วที่ผมแล่นอยู่ตอนนี้สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าแล่นแห้งเท่าใดมันแห้งดังแห้งอะครับเสียง เสียงเสียดสีกันมันคล้ายๆเสียงเสียดสี ระหว่างผ้าเบรกกับจานเบรกประมาณนี้ เสียงดังแห้งขนาด แห้งแล่นเร็วเท่าใดแห้งดังแห้งขึ้นนะครับแต่ว่าเสียงนี่สิเงียบเมื่อตอนผมเหยียบเบรก พอเหยียบเบรกปุ๊บเสียงสีเริ่มค่อยๆเงียบลงเงียบลงพอนิ่งสนิทอ่ามันก็เสียงบ่มีเนาะพอนิ่งสนิทนี่ เนี่ยแต่ถ้าพอเหยียบเบรกเนี่ยพอเหยียบเบรกแบบนี้เสียงสิบ่มีอะครับ เสียงเสียดสีสีลดน้อยลง เนี่ยเสียงหอนแบบนี้ผมอยากรู้ว่ามันเกิดจากอีหยังครับ แล้วสิแก้ไขจังใด และถ้ามันเกิดจากความผิดพลาดในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของศูนย์ ISUZU อุดรธานีทั้งศูนย์อีซู สิรับผิดชอบจังใดแน่ครับ ได้ยินปะครับ นะครับ แล้วก็ผมจำเป็นก็ต้องขับรถกลับบ้านน่ะแม้ว่าเสียงมันสิดังก็ต้องกลับขับรถกลับบ้านที่ให้ผมจอดรถอยู่กลางทางผมก็คือสิบ่จอดนะครับ อ่ะก็ฝากถามผู้รู้นะครับ ขอบคุณครับ